ทอยว่างไหมไปไหม F1 ผมอะเป็นคนที่ไม่เคยดู F1 มาก่อน แต่รู้ว่าตั๋วแพงมากแล้วก็หายากมากนะทุกคน จนถึงตอนนี้นะครับยังไม่มีซิม เดี๋ยวต้องไปหาซื้อซิมก่อนทุกคน ไม่งั้นไปไหนไม่ได้เลย แต่ว่าผมรู้ว่าผมจะต้องไปลงที่ไชน่าทาวน์เพราะว่าโรงแรมผมอยู่ไชน่าทาวน์ทุกคนห้องมันเท่านี้จริงเหรอ โอ้โห คืนละ 9,500 ของจริง อาบน้ำ ตรงนี้ แย่กว่าลอนดอนอีก 9,500 ที่ได้คือ แย่กว่าลอนดอน นี่คือสิงคโปร์ 9,500 ช่วง F1 ยอมใจ สวัสดีอีกครั้งครับทุกคนว้ามาอีก ตอนนี้ประมาณ 5:30 ไปที่จัมเอาตั๋วมาให้ทุกคน แล้วก็เดี๋ยวตอนเนี้ยผมเดินไปที่ City Hall ก่อน เพราะว่าวันนี้มันเป็นวัน practice ใช่ไหมมันจะไม่ได้แบบว่าอะไรเข้มข้นขนาดนั้น แต่ว่าวันนี้จะมีคอนเสิร์ตด้วย ก็เลยจะไปพวก festival ก่อนนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้ว่าผมไม่เคยมาดูอะทุกคนทุกอย่างมันใหม่ไปหมดเลยนะครับ เกี่ยวกับ F1 อะคือปกติผมก็ไม่ค่อยดูอยู่แล้วนะเดี๋ยวไปดูพร้อมกันไปมาแบบไม่รู้เลยเนี่ยครับช่วงเย็นนะทุกคนก็เรียกว่ารถติดเหมือนกันนะที่นี่นะครับสำหรับราคาตั๋ว F1 นะผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับ แต่เห็นว่าหน้าตั๋วเนี่ยยังหมื่นกว่า 12,000นะสำหรับ 3 วันนะทุกคน เรียกว่าถ้าสมมุติว่าเป็นแบบ resale ตอนเนี้ยแค่ตั๋วแบบเนี้ยก็ 20,000 ต่อวันแล้วอะแบบหมื่นกว่า 20,000 กว่าต่อวันแล้วอันนี้ 3 วันนะครับโหเรียกว่าต้องขอบคุณพี่จำแล้วก็เพื่อนพี่จำด้วย ที่ชวนผมกระทันหัน แต่ถ้าสมมติเป็นตั๋วฟรีผมพร้อมมาอยู่แล้วทุกคน อะไรที่เป็นของฟรีนี่มาหมดอะมาหมดถ้าว่างมาหมดนี่ครับตึกสูงเต็มไปหมดเลยนะทุกคนแถวเนี้ย คือตอนแรกอะผมจะพักโรงแรมเนี้ยแหละ แต่ว่าเช็คราคาแล้วคือแบบ 26,000 ต่อคืน ซึ่งแพงกว่า 2 เท่า คือโรงแรมเนี้ยมันคือ Park Royal มันอยู่ในเครือเดียวกับ GHA หรืออะไรสักอย่างเนี่ย ซึ่งผมมีแต้มมีอะไรที่แลกได้ แต่ว่าแลกตอนนี้ก็ไม่คุ้มเพราะว่ามันก็ยังแพงอยู่ดี 26,000 ต่อคืน 26,000 ทุกคน แล้วอยู่คนเดียวก็คือยังไงก็ไม่คุ้มนะครับ ถึงจะฟรีอัปเกรดก็ตาม ก็เลยอันนั้นถูกสุดแล้วคืนละหมื่นคือคืนละหมื่นแต่ว่าห้องมันแบบ คือช่วงปกติผมเห็นแล้ว มันคืนละแบบ 2,000 แต่ว่าพอเป็นช่วง F1 มัน up มา 5 เท่าเลย เป็นคืนละหมื่นนะทุกคน เรียกว่า <laughs> มันเป็นก็ถือว่าเป็นช่วงท่องเที่ยวช่วงกอบโกยของธุรกิจในประเทศเขาเนาะประเทศไทยน่าจะมีแบบนี้บ้างเนาะคือจะได้แบบว่า เศรษฐกิจดีเนาะทุกคนเนาะนี่ครับแค่อยู่ตรงเนี้ย ได้ยินเสียงรถแข่งแล้วนะได้ยินเสียง F1 แล้วนะหมุนหมุนหมุนเนี่ยเออนี่ครับมาถึงสะพาน วิวสวยมารีนาเบย์สวยมาก โอ้โห นี่ครับทุกคนได้ยินปะ โอ้โห คือผมอะชอบรถอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ค่อยได้ดู F1 นะ ก็เลยไม่ค่อยมีข้อมูลหรืออะไรเลย ครั้งนี้คือจะเป็นครั้งแรกที่ดูแบบดู F1 จริงๆ <laughs> เพราะฉะนั้นมีอะไรผิดนะทุกคน คอมเมนต์มา เพราะว่าผมก็ไม่รู้ไม่มีข้อมูลไม่มีอะไรเลย นะครับทุกคนมองไปตรงนู้นนะ จะเป็น stand นั่งชมนะครับ เรียกว่าก็แถวๆเนี้ยแหละ คนเดินไปเดินมาเยอะมากทุกคน และคนส่วนใหญ่กันนี้ก็คือมาดู F1 เนี่ยฟังเสียง โอ้โห นี่เลยครับทุกคนน่าจะเป็นแถวเนี้ยแหละทางเข้านะครับ โอ้โห แล้วก็จะมี shop ขายของนะเป็นแบบ ตั้งเต็นท์ขายของมีหลายทีมนะครับเรียกว่าทุกทีมเลย Mercedes McLaren Ferrari Red Bull นะครับ มีหมดทุกคน มาดูกันดีกว่าเท่าไหร่ แล้วมีอะไรน่าสนใจไหม นี่ Williams Racing ด้วย 180 ดอลลาร์ น่าจะเป็นดอลลาร์สิงคโปร์นะครับ มีเสื้อแบบแขนยาวด้วยนะ โอ้ แต่ Red Bull เนี่ยสวยมาก Ferrari ก็สวยนะทุกคน Mercedes ผมว่าชอบ McLaren สุดเลย แต่ว่าเสื้อไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ค่อยว่ากันแล้วกัน เพราะว่าผมยังไม่ได้แฟน F1 ตัวยงขนาดนั้นนะทุกคน เดี๋ยวไปรอดูก่อนวันสองวัน แล้วเป็นยังไงค่อยว่ากัน เพราะว่าอย่างที่บอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ผมมาดู F1 นะครับ แล้วก็ในชีวิตเนี้ยไม่เคยดูแบบเต็มๆเลย คือผมดูแค่ไฮไลท์แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาแข่งกันยังไง แต่ว่ารู้ว่าเป็นรถแข่งกันทุกคน นั่นแหละ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ที่ทุกคนจะได้มาเห็นความรู้สึก ตรงๆเลยว่าเป็นยังไงสำหรับการดู F1 นี่ครับคนเยอะมากจริงๆนะ คนไม่มีตั๋วก็คือเอาไม้เซลฟี่มาถ่ายนะทุกคน คือถึงแม้เราจะไม่ใช่แฟน F1 นะครับ แต่ว่าบอกเลยว่าแค่ได้ยินเสียงเนี้ย คือมันสุดยอดมากถ้าใครขับรถหรือว่าชอบความเร็วนะครับ คือแค่ได้ยินเสียงอย่างเงี้ยมันก็ฟินแล้วอะทุกคน Home of Formula One Night Racing นะครับ อ๋อ อันนี้นะครับ คือจะเป็นประเทศแรกนะครับ เป็น circuit แรกนะที่แข่งตอนกลางคืนนะครับ หาข้อมูลมาบ้างนะทุกคนว่าที่เนี่ยเป็นการแข่งขันตอนกลางคืนนะครับ ที่แรกในโลกสำหรับ F1 นะทุกคน แล้วตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาที่เข้าทาง gate 3A นะครับ ผมไม่รู้ว่าเราต้องไป แลกบัตรก่อนหรือเปล่า Yep. I can use this one, right?
Yes,
ไม่ต้องแลกบัตรนะครับ แล้วบัตรห้อยคอเขามาจากไหนนะทุกคน Thank you. แค่นี้นะครับ แล้วก็มาเช็คกระเป๋านะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่านี่เราผ่านเข้ามาแล้วอะเราจะออกไปได้หรือเปล่า แล้วเข้ามาใหม่ได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ถ้าตั๋วแบบผมนะ แล้วก็ภายในงานนี้นะครับเป็นเหมือนแบบ festival นะ คือมาได้ทั้งดูแล้วก็มาได้ทั้งร่วมกิจกรรมนะครับ มีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะทุกคน แล้วก็ ขายของเหมือนเดิม F1 Store มีขายเสื้อข้างในเหมือนเดิม สุดยอด เสียงมันเล้าใจจริงๆ ตอนแรกกะจะไม่เดินมาดูก่อนจากกะจะไปดูรอบๆ แต่ว่าขอมาดูก่อนแล้วกันนะทุกคน ครั้งแรก อันนี้คือครั้งแรก แล้วก็แบบว่าดูแบบเห็นกับตาครั้งแรกเลย ขอหน่อย ดังมาก ดังมากทุกคน แล้วเป็นเหมือนแบบรถแข่งอะ มันสุดจริงทุกคน บอกเลยว่าแบบถ้าใครชอบรถนี่คือแบบ อยากขับอ่ะ เรามาดูจุดอื่นกันบ้างทุกคน วิว Marina Bay Sands นะทุกคน เรียกว่าสวยมาก แล้วก็ตรงนี้เป็น stand ที่นั่งดูได้นะครับโหสุดจริง ขนาดผมไม่ใช่แฟนตัวยง F1 ขนาดนั้นนะทุกคนยังตื่นเต้นแล้วก็แบบว่าชอบในบรรยากาศแล้วก็เสียงของรถนะ คือแบบถ้าสมมติเป็นแฟน F1 ตัวยงนี่คือมันคงจะแบบสุดยอดจริงอ่ะทุกคน เดี๋ยวผมจะพามาดูรอบๆสนามนะครับว่าเขามีอะไร เพราะว่าด้านข้างนะมีขายอาหารมีขายเบียร์นะครับสำหรับตรงนี้นะมีโต๊ะให้นั่งนะทุกคนนี่ บรรยากาศคือดีมากเลยนะทุกคนคือมันเป็นเหมือนใช้สถานที่ส่วนกลางแบบว่าเป็นพวกสวนสาธารณะอะไรพวกนี้สถานที่ท่องเที่ยวนะครับมาทำเป็นแบบ ที่ให้คนมานั่งนะเป็นโซนแบบว่ากั้นไว้นะครับ อันนี้นะครับเขาเรียกว่า Grandstand นะครับคือเราขึ้นไม่ได้นะเพราะว่าไม่ใช่ตั๋วแบบที่ขึ้นข้างบนแต่ว่าเราอยู่ข้างขอบสนามได้ทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะครับมาดูมีขายอาหารนะครับเดี๋ยวไปดูว่าราคาเป็นยังไงแล้วก็อร่อยหรือเปล่าเพราะว่าข้าวเย็นผมก็ยังไม่ได้กินนะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ ไม่อยากดูสดนะครับมาดูถ่ายทอดสดผมว่าดูแบบนี้รู้เรื่องกว่าดูข้างสนามอีกนะสำหรับคนที่ไม่เคยดูอย่างผม ดูแบบนี้คือแบบเรารู้ว่าเขาขับอะไรยังไงนะใครที่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าไปดูตรงนั้นอ่ะจะดูยากหน่อยทุกคนแต่ว่าจะได้ฟีลลิ่งว่าเห็นของจริงที่กำลังถ่ายนะครับ นี่นะครับทุกคนก็เบอร์เกอร์18 ดอลนะครับแล้วก็ fish and chips 18 cheese fries 12นะแล้วก็เบียร์17นะครับถ้าเป็นเบียร์สดนะ Hi, can I have one fish and chip and one Coke Zero with ice? Yeah. 23 SGD นะครับ นี่ครับมือนี้ครับสนนราคา 23 อันนี้ 5 ดอล อันนี้ 5 ดอลอันนี้ 18 ดอลนะครับ 23 ดอล เรามาลองชิมว่า Fish and Chip ที่สิงคโปร์จะเป็นยังไง ถ้าเป็นไฟก็อร่อยมากครับทุกคน ตอนนี้ครับก็กลับมาแข่งแล้วนะ ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วนะครับ ไม่ใช่แข่งเขาเรียกว่าอะไรกลับมาซ้อมนะครับ บรรยากาศก็มืดๆนะ อีกประมาณ 45 นาทีนะครับเขาจะมีคอนเสิร์ตนะ เป็นคอนเสิร์ตเปิดนะครับ ของวันศุกร์วันนี้นะทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูเวทีด้วยว่าเป็นยังไง เพราะว่าเหมือนจะต้องไปฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับทุกคนมีขายเสื้อเหมือนเดิม เหมือนข้างนอกเลยนะ ใครจะมาซื้อข้างในก็ได้นะครับสำหรับที่นี่นะทุกคนนะ นี่ครับ เรามาวันนี้ได้นะครับเพราะพี่จำนะครับชวนนะ เมื่อวานหรือเมื่อวันซืนนะครับเฮ้ยสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ <laughs> นี่ถ้าไม่ชวนนี่คือผมก็มาไม่ได้นะ
ครับ สบายมากครับผมยินดีครับผม โชคดีผู้โชคดี
ไอ้ผู้โชคดี
ผู้โชคดีอีกแล้ว
ชวนก่อน
ชวนก่อนเมื่อวาน
48 ชั่วโมง ไม่ถึงนะ
ซืน เมื่อวานซืน
นี่ครับพวกพี่ๆเขาก็มาเป็นกลุ่มนะครับ คือผมอะทุกคนว่างพอดี แล้วพี่จำทักมาพอดีเมื่อ 2 วันที่แล้ว ว่าแบบว่าพอดู F1 ไหมคือจริงๆอะผมบอกเลยว่าผมไม่ดูพี่จำก็บอกว่ามีตั๋วเหลือพอดี ผมก็เลยเห็นว่าโอเคพี่จำชวนทั้งทีตั๋วก็ฟรีนะทุกคนแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ผมก็เลย มาก็ได้แล้วก็จองตั๋วเครื่องบินจองโรงแรมเลย ทันที นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกงานหนึ่งนะครับ ตอนกลางคืนนะของวันแรกที่จะเป็นคอนเสิร์ตนะครับ มีศิลปินระดับโลกนะครับ มา ร้องเพลงมา <laughs> จัดคอนเสิร์ตนะทุกคนนะ ทุกคนเวทีใหญ่เลยนะ เป็นคอนเสิร์ตต้องมาจับจองที่นั่งนะครับ มารอดูกัน คนที่เข้ามาทั้งหมดนี้นะครับ ต้องมีตั๋วนะทุกคนเรียกว่ามีตั๋วกันทุกคนนะ แต่ว่าเข้ามาก็คือต้องมาดูข้างในอีกทีครับ วิวสวยมาก feeling นะทุกคนแตกต่างจากมาดูบอลใช่ไหมจำ
ต่างครับต่าง
ต่างมาก อันนี้มันเหมือนมางานเหมือนมาดูคอนเสิร์ต
festival อ่ะ festival
แล้วก็แบบว่าเรามาดูอันนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปดูอันนู้น
ใช่ ใช่ใช่
คือทุกคนดูวิวดิ
อลังการ
อลังการจริงนะเนี่ย
มันใหญ่นะมันใหญ่ นี่ขนาดตั๋วแบบธรรมดาที่สุดนะเนี่ย
<laughs> ธรรมดายังแพงนะเนี่ย
ตั๋วธรรมดาที่สุดยังโอเคใช่เออแพงแพง
ยังแพงอยู่เลยนะ
แต่ก็ feel good นะ
มันเป็นเหมือนกีฬาคนมีตังค์อะทุกคนแต่ว่าคนเยอะมากก็คือแบบ
ใช่ใช่
นั่นแหละเดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศ3 วันมาให้ดูนะมันเป็นประสบการณ์แรกของผมเหมือนกัน หลังจากนี้ก็น่าจะดู F1
น่าติดตามซิลเวอร์สโตนต้องไปละ
ซิลเวอร์สโตนรอกัน <laughs> ทุกคนดูบรรยากาศเลยครับ ไม่มีทางได้เห็นจากฟุตบอลอ่ะ คือมาดูคอนเสิร์ตด้วยแล้วก็มาดู รถแข่งด้วยนะครับ สุดยอดจริงทุกคน พวกเบียร์ festival นะทุกคนก็คือแบบว่าจะ 17 ดอลลาร์นะครับ ต่อ pint นะ แล้วก็ถังเตรียมไว้รอเลยนะครับ
A few inches later.
มางาน festival นะทุกคน ไม่พ้นห้องน้ำ นี่ครับใครจะเดินกลับไปฝั่งที่เป็นสนามแข่ง F1 นะครับ ก็คือเขาให้ใช้ด้านล่างนะการจัดการดีมากนะทุกคนคือแบบไม่ให้คนมาแบบออกันหรือว่าชนกันแบบว่าเดินสวนกันนะครับ คือคนเยอะมากแล้วก็ข้างบนนี้นะครับ จะเป็นแบบ fix ที่นั่งนะ คือต้องเป็นซื้อแบบ grandstand นะครับ โอ้โหส่วนเราเป็นแบบตั๋วแบบใกล้ขอบสนามนะครับ คือใครมาก่อนได้ก่อนนะ แต่ว่าก็ต้องมีตั๋วเหมือนกัน ก็เดี๋ยวมารอดูว่าจะได้spot ดีๆ สวยๆ หรือเปล่านะ คือมาครั้งแรกอ่ะ อันนี้ขนาดแค่เป็นรอบ practice นะครับ เป็นรอบฝึก เป็นรอบแบบว่าให้ชินสนามนะทุกคน แต่ว่าแบบว่าสนุกอยู่นะ เรียกว่าโอเคเลย พรุ่งนี้เป็นรอบ qualify นะครับ แล้ววันอาทิตย์จะเป็นรอบแข่งจริงนะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะวันรอบแข่งจริงอ่ะคือเขาเหยียบกันสุดอยู่แล้วอ่ะ ก็ต้องมารอดูนะครับ นี่นะครับ night practice นะทุกคน เริ่มมาโค้งนี้ครับ อันนี้เป็นแค่รอบซ้อมนะทุกคน นี่ครับทุกคน
เจ้าบ้าน
Champion of Europe 6สมัยใช่ปะ
ไปอยู่ทุกที่เว้ย
อยู่ทุกที่เนอะ
คนแบบเราเนี่ยนะ
คนแบบเรา ทุกคน คือแบบของจริง คือถ้าคนชอบรถอะคือมันของจริงจริงทุกคน F1 นี่คือ มันเป็นครั้งแรก อันนี้คือ first impression นะ อันนี้ night race นะครับ คือแบบผมบอกเลยว่าที่สุด ผมอะไม่เคยดูเท่าไหร่นะ แต่ว่าพอมาเห็นของจริงอย่างเงี้ยคือแบบ ยอม ยอมเลยอะ
แล้วเดี๋ยวแฮม แล้วไม่แล้วอันนี้แล้วเดี๋ยวแฮมมา
ที่เดิมใช่ไหม เออพี่มา
นี่ครับชนแล้วนะทุกคน คือแข่งแบบเนี้ยความเร็วมันสูงมากอย่างที่ผมเห็นกับตา คือหลุดโค้งทุกคน แต่ว่ายังโชคดีที่ตรงโค้งอ่ะมันมีทางตรงให้ไป แต่ถ้าสมมติตรงไหนที่ไม่มีทางตรงให้ไปอ่ะคือชนเลยอันตรายมาก เพราะว่าเขาขับกันทีอ่ะ200 300อ่ะ เวลาเข้าโค้งก็ยัง100กว่าเลยเว้ย
1 hour later.
One Republic ตอนนี้นะครับทุกคนเวลาประมาณ 5 ทุ่ม 15นะครับ ก็กลับก่อนนะ เพราะว่าจะปิดแล้วมันก็จะใกล้จบแล้วแต่ว่าก็กลับก่อนเนาะพี่จำเนาะ
ใช่ครับ
ไม่งั้นนี่คนเยอะมากแน่นอน ตอนนี้คือประมาณแบบว่าเวลาที่รถไฟจะปิดตอน 5 ทุ่มครึ่งพอดี คนก็เลยแห่กันกลับนะครับ ตอนนี้ครับได้อาบน้ำก่อนถึงโรงแรมทุกคน ฝนตกลงมา <laughs> หนักเลย เรียกว่าหนักเลยตอนนี้ นี่ครับฝนตกหนักหนักมาก โอ้โห ไม่มีร่มไม่มีเสื้อกันฝน แต่ว่าก็ ต้องอย่างนี้แหละครับ ทุกคนฝนตกไม่ใช่อะไรนะ ผมนี่คุมกระเป๋าอยู่ กระเป๋าอย่าเปียก หนักแบบว่าอาบน้ำเลยตอนเนี้ย เปียกแบบเปียกหมดเลย ทำอะไรไม่ได้นะทุกคน ดีนะที่ออกมา <laughs> สุดยอด เอารองเท้ามาคู่เดียว <laughs> โอ้โห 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 ไม่เหลืออะไรแล้วทุกคน สภาพเนี้ย พร้อมอาบน้ำ สุดจริง คน พายุชัดๆทุกคน ทุกคนครับ คือเราเข้าห้างมาแล้วก็ทุกทางออกมันปิดหมดเลย แล้วทางเข้าที่เราเข้ามาก็ปิด เขาบอกว่าตอนนี้ให้ลงไปข้างล่างแล้วก็ไปออกหาทางออกกัน คือคนเยอะมากข้างในหาทางออกไม่ได้ทุกคน เพราะว่า เขาไม่อยากให้คนเข้ามาเยอะๆ เพราะข้างนอกฝนตกหนักมาก เปียกทั้งตัว เสียงฝนยังตกหนักอยู่เลยทุกคน เรียกว่าน่าจะลำบากมาก ในการกลับโรงแรมนะครับ เนี่ยทุกคนดูดิ หนักแบบหนักมากเหมือนเทลงมาเลยนะครับ นี่พื้นข้างในหลังคาเนี่ย ยังขนาดเนี้ย
12 o'clock midnight.
นี่ครับทุกคนฝนตกหนักแบบหนักมากทุกคน นี่ครับทุกคนมาทานข้าวตอนเที่ยงคืน15เที่ยงคืน20นะครับ หิว โดนฝนมาแล้วหิว หิวไหมครับ หิวไหมครับ หิวไหมครับ
หิวครับ
นี่ครับทุกคน อาหารจีน the best
ใหญ่มากสั่งเพิ่มอีกหนึ่งปูข้าง
ใหญ่มาก
อันนี้ผักดอง
ในมี
ใจเลยไหมคะ
นี่ด้วยอ่ะ
นี่ครับ
อันนี้ขอบคุณครับ
อีกหนึ่ง
น่าจะอร่อย
ต้องบอกว่าอะไรนะว่าห้ามสั่งตอนหิวใช่ไหม
อันนี้สั่งเขาอย่างอ่ะ